นี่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 
แม้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ยังคงพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง จนทำให้หลายพื้นที่ต้องมีการเปิดศูนย์แยกกักในชุมชน เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้ารับการรักษาอย่างทั่วถึง แต่ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างในช่วงนี้ ทำให้หลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ประชาชน แม้กระทั่งพระสงฆ์ได้ร่วมใจออกมาช่วยเหลือสังคม เช่นเดียวกับที่วัดพลายชุมพล บ้านหางคลอง หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ได้ตั้งโรงครัวทำอาหารมอบให้กับศูนย์แยกกักในชุมชนต่างๆ โดยมีนายพีรกุล ภูลเพิ่ม ปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการนายสุชาติ ทิคสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยสามเณรและแม่ครัวช่วยกันประกอบอาหาร เพื่อนำไปมอบให้กับศูนย์แยกกักในชุมชน โดยปลัดอำเภอหนุ่มกล่าวว่า ปกติแล้วถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตนเองไม่มีภารกิจราชการ ก็จะเข้ามาช่วยงานพระปลัดวัฒนาสิริสุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะกวาดลานวัด ตัดหญ้า ปลูกต้นไม้ หรือดูแลควายเผือกที่ทางวัดพลายชุมพลได้เลี้ยงไว้ และช่วงนี้เป็นช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางพระปลัดวัฒนาสิริสุวรรณโน เจ้าอาวาสวัดพลายชุมพล ได้จัดทำโรงทานเพื่อประกอบอาหารไปช่วยเหลือศูนย์แยกกักในชุมชนต่างๆ ทำให้ตนเองได้ใช้เวลาว่างเข้ามาช่วยงาน ตั้งแต่ขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบไปจนถึงขั้นตอนปรุงอาหารและขับรถนำอาหารที่ปรุงแล้วไปมอบให้กับทางศูนย์แยกกักในชุมชนต่างๆ ซึ่งตนเองรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือสังคม ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
วันนี้ทางเอ่อพระอาจารย์โดยวัดพาชุมพลและปลัด พีทนะครับ มาร่วมทำบุญกับผู้ถูกกักตัวที่วัดสวรรคารามนี่เรานำอะไรบ้าง
วันนี้เป็นแกงป่าหมูนะเอ่อมาร่วมทางวัดป่าไอทางผู้กักตัว ห้าสิบ รายที่สวรรคโลก
แล้วโครงการนี้เราทำมานานหรือยังครับ
ตอนนี้ทำมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว ก็จะเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ สถานการณ์จะดีขึ้น
ครับพอวันนี้เรามาร่วมทำบุญเรารู้สึกยังไงบ้างครับผม
อ่ารู้สึกมีความอ่าดีใจครับ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจผู้อ่าติดเชื้อครับ